สวัสดีค่ะสำลีนะคะจาก ESpresso is love ค่ะ วันนี้นะคะสำลีจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเมนู Babyccino ค่ะ เมนูนี้เนี่ยนะคะก็ทำขึ้นมาเพื่อเอาใจกับลูกๆหลานๆที่ติดตามพ่อแม่ผู้ปกครองมาในร้านกาแฟค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เอ๊ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยใช่ไหมว่า Babyccino มันคืออะไร <laughs> เมนูนี้เนี่ยนะคะมันออกแบบมาเพื่อเด็กค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่มีส่วนผสมของกาแฟนั่นเอง ก็คือว่าในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบกลุ่มลูกค้าที่มาดื่มกาแฟทานอาหารเช้ากันเป็นครอบครัวนะคะ ก็จะมาทั้งแบบเด็ก พ่อแม่เด็กแล้วก็ปู่ย่าหรือตายายเนี่ยนะคะ มากันทั้งครอบครัวเลย แล้วทีนี้แต่ละคนเนี่ยเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วใช่ไหม เขาก็ดื่มกาแฟกัน ดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนกันได้ แต่ว่าเด็กที่มาด้วยค่ะ เขาก็อยากมี feel แบบ อืม หนูก็อยากมี feel แบบจิบๆอะไรแบบเหมือนพ่อแม่หรือเหมือนตาเหมือนยายอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เมนูนี้ก็เลยออกแบบมาเพื่อเสิร์ฟให้กับเด็กๆที่ติดตามผู้ปกครองมานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะว่าเมนู Babyccino ที่จะเสิร์ฟให้กับเด็กๆที่น่ารัก เนี่ยมันจะทำยังไง โอเค อันดับแรกเลยนะคะที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมก็คือแก้วขนาดประมาณ สองร้อยมิลลิลิตรค่ะ จากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะใส่นมปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ลงใน pitcher ค่ะ แล้วก็ steam ฟอง steam ให้นมเนี่ยอุ่น แล้วก็มีฟองนมเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องถึงขนาดคาปูชิโน่ก็ได้ค่ะ จากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะเทตัวนมแล้วก็ฟองนมเนี่ยลงในถ้วยหรือแก้วขนาด สองร้อยมิลลิลิตร ของเราที่ที่ได้เตรียมไว้ตั้งแต่แรกนะคะ จากนั้นก็โรยผงโกโก้เล็กน้อยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนู Babyccino พร้อมเสิร์ฟให้กับเด็กน้อยผู้น่ารักแล้ว หรือว่าบางร้านเนี่ยนะคะ เขาก็จะเพิ่มความโดดเด่นด้วยการใส่ไซรัปวานิลาหรือว่าไซรัปคาราเมลลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อมีความแบบเป็นกลิ่นกลิ่นหอมๆ แล้วก็ความหวานนิดๆหน่อยๆ เพื่อให้แบบดื่มง่ายดื่มคล่องๆนะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของแต่ละร้านนะคะ แต่ละร้านเนี่ยอาจจะตั้งเมนู Babyccino ว่า ice milk hot milk อะไรก็ตามแต่สไตล์ของแต่ละร้านเลยนะคะ เพื่อนๆจริงๆมันก็คือนั่นแหละมันก็คือนมร้อนแต่ว่าเรียกให้แบบกิ๊บเก๋ไง Babyccino อะไรอย่างนี้ <laughs> ก็นี่แหละค่ะเป็นวิธีทำเมนู Babyccino นะคะ ที่จะเสิร์ฟให้กับเด็กๆที่ติดตามพ่อแม่ผู้ปกครองมาในร้านกาแฟค่ะ บริการทุกระดับประทับใจจริงๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสำลีด้วยนะคะ แล้วพบกันวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ Have a nice day นะทุกคน บ๊ายบาย <laughs>